สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องพรมาเยี่ยมพี่หน่อยที่ที่ปลูก ดาวเรืองที่บ้านอ่างนะคะ ออยากรู้ว่าตั้งแต่พี่หน่อยใช้ วีแพนต้าของเราไปเนี่ย ตัดได้ทั้งวันไหมคะ
ได้ค่ะ
ก้านดอกเป็นไงบ้างคะ
ก้านดอกก็แข็งดีจ้ะ
ก้านดอกก็แข็งแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ดูมีคนวันนี้มีคนมาช่วยตัดด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระนะคะ ดอกใหญ่มากแล้วก็ก้านดอกแข็งแรง เมื่อก่อนนี้จะเก็บได้เฉพาะช่วงเช้าใช่ไหมคะพี่หน่อย
จ้าช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ แต่ตอนนี้ที่ใช้วีแพลนต้าไปแล้วนี่เก็บได้ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
เก็บได้ทั้งวันค่ะแต่ว่า
เอ่อทั้งวันเนี่ยค่ะ ดอกใหญ่มากดู
แต่ว่าเที่ยงเที่ยงก็ไม่อยากเก็บเท่าไหร่
เออเที่ยงเที่ยงก็ไม่อยากเก็บเพราะคนร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะคนร้อน
ดอกไม้นี่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่คนร้อนมาก โอเคค่ะ วันนี้พามาเยี่ยมสวนแล้วก็ มาตัดดอกไม้นะคะ อ่าเดี๋ยววันหลังนะคะ จะพามาเยี่ยมใหม่นะคะ วันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะเจอแล้วเจอกันค่ะ แล้วเจอกันวีแพนต้าใช้ดีมากๆ พี่หน่อย <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะค่ะ
จะไปตัดต่อวิดีโอเอา